โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Factonation นะครับ วันนี้ก็เป็น EP 3 ของการปูพื้นฐาน Modbus TCP/IP เพื่อสร้างระบบ SCADA นะครับ เดี๋ยวตัวเครือข่าย Modbus TCP/IP ทดลองของเรานะครับ จะมีหน้าตาแบบนี้ มี Network ID ที่ขึ้นต้นด้วย 169.254 นะครับ แล้วก็มี Host ID ของแต่ละอุปกรณ์ที่แตกต่างออกจากกันนะครับ ก็ในโต๊ะของผมตอนนี้จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มี HMI 1 PLC 2 ตามรูป แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ของผมที่อยู่ข้างๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ configure IP ของทุกเครือข่ายไปด้วยกันนะครับ โดยเราจะเริ่มจากตัวคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ก็ให้ทุกท่านอย่างแรกนะครับ กดปุ่ม Windows ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ cmd นะครับ เพื่อเปิด Command Prompt จากนั้นนี่ก็คือให้ส่ง command ipconfig เข้าไปนะครับ และให้มาดูตรง Ethernet interface ของคอมพิวเตอร์ของท่าน อย่างของผมตอนนี้เนี่ยตัว Ethernet port ของผมเนี่ยครับ มันมี IP ที่ถูก assign เองนะครับ โดยตอนนี้มันมี IP 169.254.49.177 subnet mask เป็น 255.25.0.0 นะครับ เราบอกไปแล้วว่าเราอยากจะได้ IP ลงท้ายด้วยจุด1.1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเราต้องทำก็คือให้เปิด Control Panel ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไปที่ Network and Internet แล้วก็ไปที่ Network and Sharing Center จากนั้นก็ให้เลือกตัว Ethernet Interface ของท่านนะครับ ซึ่งก็คือของผมเป็น Ethernet 3 อันนี้ไปที่ Property แล้วก็มาตรง Internet Protocol เวอร์ชัน4 หรือว่า IPv4 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกำหนด IP ที่เป็น Static IP เพื่อให้มันมีค่าคงที่ ผมก็ใส่ 169.254.1.1 Subnet Mask ก็คือเป็น 255.255.0.0 Default Gateway ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าในระบบเครือข่ายของเราตอนนี้ที่เป็น Ethernet เราไม่ได้ต่อไปสู่โลกภายนอกนะครับ แล้วก็ DNS ก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เบราว์เซอร์อะไรเพื่อ resolve IP จากชื่อโดเมนนะครับ เราไม่ได้ใช้ตรงนี้เลย ก็กดโอเคไป จากนั้นพอโอเคปุ๊บ ให้ท่านกลับมาดูที่ Command Prompt ใหม่นะครับ ลองพิมพ์ IP config อีกที แล้วสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย IPv4 ของ Ethernet Adapter ของผมถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นไปตามที่เราเซตเอาไว้ 169.254.1.1 นะครับ ก็จะจบในส่วนของ PC ไปนะครับ คราวนี้ส่วนถัดไปนะครับ ก็คือการ configure IP ของ PLC ของเรา 2 ตัวนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมี PLC 2 ตัวนะครับ ซึ่ง output เนี่ยหากท่านทำตามนะครับ จะใช้เป็นตัว relay หรือ transistor ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเรากำลังศึกษากันเรื่องโปรโตคอล Modbus ผ่านเครือข่าย TCP/IP นะครับ ก็จะสังเกตว่าพอท่านแกะกล่องออกมาเนี่ยไอตัว PLC เนี่ย มันจะมีพอร์ต Ethernet ตรงนี้นะครับ ที่รับรองภาษา Modbus อย่างแรกเลยคือให้ทำการจ่ายไฟ 24 โวลต์ไปที่ PLC 2 ตัวของท่านก่อนนะครับ โอเคครับ ก็จะสังเกตว่าตอนนี้ผมได้ทำการจ่ายไฟ 24 โวลต์ไปที่ PLC 2 ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ config IP ของมันกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวนี้จะทำเป็นลงท้ายด้วยจุด1.3 ตัวนี้เป็นจุด1.4 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการ configure กัน อย่างแรกก็คือเปิดโปรแกรม GXWorks 2 ขึ้นมานะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวตัว สาย Communication ของเราเนี่ยในการ config ครั้งแรกที่เรายังไม่ได้ทำผ่านตัวพอร์ต Ethernet นะครับก็ต้องใช้ผ่านพอร์ต RS422 ก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นก็คือสามารถเขียนโปรแกรมอ่านโปรแกรมผ่านพอร์ต Ethernet ได้เลยนะครับโอเคครับพอเปิดโปรแกรม GX Works 2 ขึ้นมาแล้วนะครับก็ไปที่ New Project แล้วก็เลือกเป็น FX3U นะครับ จากนั้นเนี่ยครับในตัว manual ของ PLC AMSA Motion เนี่ยเขาระบุเอาไว้ว่าการกำหนด IP เนี่ยครับเราจำเป็นต้องส่งเลขฐาน 16 ไปที่ Data Register D8470 และ D8471 ของตัว PLC นะครับโดยที่เลขฐาน 16 เนี่ยเราจะใช้ 2 หลักในการ represent 1 octet นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ 169.254 เนี่ยเราจำเป็นต้องแปลงเลข 169 เป็นเลขฐาน 16 แปลงเลข 254 เป็นเลขฐาน 16 เอามาต่อกัน แล้วก็ส่งไปที่ D8470 นะครับก็เดี๋ยวลองทำจริงจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับเปิดเครื่องคิดเลขมาก็ได้นะครับหรือว่าเป็นตัว convert decimal to hexa ตัวไหนก็ได้นะครับแล้วก็ลองใส่เลขที่ต้องการจะ convert ดูอย่างของผมเลขฐาน 10 เป็น 169 เนี่ยจะสังเกตว่าเลขฐาน 16 เนี่ยคือ A9 นะครับเราจำค่านี้กันไว้ก่อนส่วนถัดมา 254 เลขฐาน 16 เนี่ยคือ FE อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะ FF คือ 255 FE ก็ต้องเป็น 254 แปลว่าเราต้องส่งข้อมูล A9FE เนี่ยไปที่ D8470 ของตัว PLC นะครับเราก็มาทำอย่างนั้นกันก็เดี๋ยวจะใช้คอยตัวช่วย M8411 ในการ config เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการ move ค่า H A9FE ไปที่ D8470 ตามคู่มือส่วน2 octet ท้ายเราบอกไว้แล้วว่าเราต้องการเป็นจุด 1.3 ของตัวแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็น่าจะเป็น H0103 นี่คือการ represent จุด 1.3 ใช่ไหมครับส่งไปที่ D8471 แบบนี้นะครับผมก็ทำการ compile ตัว ladder โปรแกรมนะครับ จากนั้นก็ทำการ write ไปที่ PLC ของเรา อย่างแรกเลยต้องมาดู connection destination ก่อนนะครับต้องเลือกเป็น serial USB ก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่าจะใช้ COM 4 ตอนนี้อันนี้ก็ให้ดูของแต่ละคนนะครับ No specification ลอง test ดูก่อนสำเร็จนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ write โปรแกรมนี้เข้าไปที่ PLC นะครับเลือก main โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมทำการเซฟโปรแกรมนี้นะครับโดยตั้งชื่อ PLC ตัวแรกเนี่ยว่า Modbus TCP IP Server 1 แบบนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำแบบเดียวกันเลยครับกับ PLC ตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวกรณีนี้เราจะให้มันลงท้ายด้วยจุด 1.4 นะครับก็เดี๋ยวผมทำการเปิด GX Work อีกหน้าหนึ่งขึ้นมา โอเคครับก็ในฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น GX Work ของอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำการ new project ขึ้นมาเลือกเป็น FX3U นะครับ โอเคครับทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือใช้ตัวคอย M8411 นะครับในการ config ค่า IP ของเรา ก็จะใช้เป็น HA9FE เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ D8470 ส่วนตัว 2 octet ท้ายเรารู้แล้วนะครับ ว่าเราอยากจะได้เป็นจุด1.4 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง move ค่า H0104 เข้าไปที่ D8471 จากนั้นก็ทำการ compile มัน แล้วก็ write to PLC ของเรา เหมือนเดิมนะครับ ผมต้องมาแก้ไขตรง connection destination ของมันก่อนนะครับ ต้องเลือกเป็น USB ก่อนนะครับ เพราะว่าการทำครั้งแรกเนี่ยเราทำผ่าน COM port ของเรานะครับ โอเค ผมทำการ compile ก่อน โอเคครับ ผมทำการ write ไปที่ PLC Modbus Server ตัวที่ 2 ของเรานะครับ ก็ เขียนข้อมูลเข้าไป Range setting is wrong ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย น่าจะเป็นในส่วนของ parameter นะครับ memory capacity เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่สามารถเป็น 16,000 ได้นะครับ ต้องลดมันลงมา แล้วผมก็ลอง write ดูอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้ก็เขียนเข้าไว้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ทำการ save ตั้งชื่อไฟล์เป็น modbus TCP IP server 2 แล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการ configure IP address ของ PLC ไปแล้วนะครับ พอท่านเอา HMI ออกมาแล้วนะครับ ก็ทำการจ่ายไฟ 24 โวลต์เหมือนกันนะครับ จากนั้นนี่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการ config IP ของตัวนี้กันนะครับ เราอยากจะให้ 2 octet ท้ายนะครับ เป็นลงท้ายด้วยจุด1.2 ของ HMI ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับทำการเปิดตัวโปรแกรม SKTool ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ใช้เวอร์ชัน7.0 อยู่นะครับณวันนี้ โอเคครับ พอท่านเข้ามาใน SK2 แล้วนะครับ ก็ให้ทำการไฟล์ new นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อเป็น Modbus TCP IP HMI Client แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกโมเดลของเรานะครับ อย่างกรณีนี้เป็น 070 MW นะครับ แนวนอน 7 นิ้ว ในส่วนของ Link เนื่องจากเดี๋ยวเรายังไม่ได้ communicate กับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เราก็เป็น default ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับผมตั้งชื่อ screen ว่า main แล้วกันนะฮะ หลังจากนั้นให้ท่านมากดเลือกของตัว function button นะครับ function button เนี่ยให้ท่านเลือกฟังก์ชันเป็น dip switch 1 and 3 feature set แล้วก็วางมันไว้สักจุดหนึ่ง จริงๆแล้วการ config IP เนี่ยทำได้หลายวิธีนะครับหนึ่งก็คือทำตัว button เอาไว้เซตแบบนี้เลยกับ 2 ก็คือไปเปิดหลังเครื่อง แล้วก็แกะปลดน็อตตรงนี้ออกมา แล้วก็ปรับ dip switch 1 กับ 3 นะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันทำแบบปุ่มได้ก็ง่ายกว่านะครับ ก็ทำแบบนี้ จากนั้นก็ทำการกำหนดตัว remote setting connect password นิดนึงก่อนนะครับ ก็นี้ไม่ได้ใช้แต่ก็กำหนดเอาไว้ก่อนนะครับ ผมก็ติ๊ก allow remote upload download นี้ออกไปก่อนด้วยนะฮะ จากนั้นนี่ก็ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับ ไปที่หน้าจอของเราผ่าน USB ก่อนนะครับ จากนั้นให้มากดปุ่ม function button ของเรานะครับ จะสังเกตว่ามันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา ในหน้านี้นะครับ ก็ให้เรามาทำการติ๊กเพื่อ set IP นะครับ แล้วก็ให้มั่นใจว่าเราเลือกตัวทางขวานี้นะครับ อันนี้แปลว่า static IP ภาษาจีน แล้วใน IP เนี่ยก็เราบอกไปแล้วเราอยากได้เป็น 169.254.1.2 นะครับ ส่วนที่2เนี่ยครับคือ subnet mask นะครับ เราบอกไปแล้วเราเป็น 255.255.0.0 ตัวที่3เนี่ยคือ default gateway เราไม่ได้ต่อไปที่ router เราก็ไม่ได้จำเป็นต้องระบุอะไรที่มันถูกต้องนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่เป็นตัวมันเองก็ได้นะครับ DNS ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ผมใช้เป็น 0.0.0 ใส่ค่า 0 ไปก็ได้ จากนั้นนี่ก็ให้ทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับ มันแปลว่าการเซต พอมันขึ้นแบบนี้นะครับ ไอตัว 2 ตัวท้ายเนี่ยแปลว่าเฉิงกงครับสำเร็จก็กด yes ไป แล้วก็โอเค ทีนี้ก็เป็นการเซต IP ของหน้าจอนี้สำเร็จนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมมีทำการเสียบสายแลนเข้าไปจากอุปกรณ์นะครับ ก็จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเสียบไปที่สวิตช์นะครับ ก็สวิตช์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะไม่ลงลึกถึงขั้นนั้นนะครับ เราก็เน้นคอนเซ็ปต์พื้นฐานว่าหน้าที่ของมันเนี่ยคือทำให้อุปกรณ์ที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ โอเคก็สังเกตว่าผมมีเสียบเอาไว้ 4 พอร์ตแบบนี้นะฮะ เพราะว่ามีคอม1 HMI 1 PLC 2 แล้วก็ตัว Networking Switch นี่ผมก็ต้องจ่ายไฟให้มันด้วย โอเคครับ จะสังเกตว่า switch ของผมเนี่ยไฟกระพริบอยู่แล้วนะครับ ก็จากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อนะครับ ก็คือทำ ping test เช็คดูว่า IP ที่เราเซตไปเนี่ยมันถูกต้องไหม แล้วมันสามารถส่ง packet ข้อมูลในเครือข่ายได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ให้เราทำการเปิด command prompt ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการไล่ ping ทีละตัวนะครับ อย่างเราบอกไปแล้วว่าอย่างตัว HMI เนี่ยเป็น 169.254.1.2 นะครับ ผมก็ทำการ ping นี่เลย สังเกตว่ามีการตอบกลับมานะครับ คราวนี้ก็ลองของตัว PLC มั่ง 169.254.1.3 สังเกตว่ามาเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจุด1.4 แบบนี้แล้วถ้าท่านสังเกตนะครับ ทุกครั้งที่เราทำการ ping ออกไปเนี่ยสวิตช์ไฟมันก็จะกระพริบนะครับ ในตัวที่มันมีการส่ง packet โอเคครับ ก็ในกรณีนี้ถือว่าการ config IP ของทุกอุปกรณ์ในเครือข่าย Modbus TCP/IP ของเราสำเร็จแล้วนะครับ ก็ถัดมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงการส่ง command ต่างๆนะครับในเครือข่ายทำได้ยังไง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ หากท่านชอบซีรีส์แบบนี้รบกวนกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ